คุณเคยสงสัยไหมว่าแค่แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น หรือมันฝรั่งทอดหอมกรอบจานหนึ่ง สามารถทำลายร่างกายของคุณอย่างเงียบๆได้อย่างไร อาหารฟาสต์ฟู้ดสิ่งที่เรามักเลือกเพราะความสะดวก ราคาถูก และรสชาติอร่อย กลับกลายเป็นศัตรูที่ซ่อนตัวของสุขภาพ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ สิบสอง อันตรายร้ายแรงของอาหารฟาสต์ฟู้ด ตั้งแต่น้ำหนักตัวที่พุ่งขึ้นแบบควบคุมไม่ได้ทำให้หัวใจของคุณร้องขอความช่วยเหลือ ไปจนถึงความเสี่ยงที่ทำให้คุณแก่ก่อนวัยและความจำเสื่อม คุณคิดว่าตัวเองสามารถกินอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลผลที่ตามมาใช่ไหม ดูวิดีโอนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ต่อจากนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่ออาหารฟาสต์ฟู้ดไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยัง แสดงความคิดเห็นทันทีว่า ฉันอยากรู้ความจริงและเริ่มกันเลย
ลองนึกภาพคุณกำลังถือแฮมเบอร์เกอร์หอมกรุ่น กัดคำหนึ่งแล้วสัมผัสถึงรสชาติเข้มข้นที่ละลายในปาก แต่คุณรู้ไหมว่าแค่มื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดมื้อเดียวอาจมีถึง เจ็ดร้อย หรือแม้กระทั่ง หนึ่งพัน แคลอรี่ เกือบครึ่งหนึ่งของแคลอรี่ที่คุณต้องการในหนึ่งวัน อาหารฟาสต์ฟู้ด เช่น แฮมเบอร์เกอร์ ไก่ทอด มันฝรั่งทอด หรือพิซซ่า มักถูกปรุงด้วยไขมันอิ่มตัว น้ำตาลกลั่น และแคลอรี่เปล่าที่สูงมาก ส่วนผสมเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณอิ่มชั่วคราว แต่ยังสะสมไขมันส่วนเกินในร่างกายอย่างเงียบๆ
ทำไมอาหารฟาสต์ฟู้ดถึงทำให้น้ำหนักเพิ่มง่ายขนาดนี้ ประการแรก มันมีใยอาหารและสารอาหารที่จำเป็นน้อยมาก แทนที่จะให้พลังงานที่ยั่งยืน มันทำให้คุณหิวเร็วขึ้น และอยากกินไม่หยุด ประการที่สอง ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดมักออกแบบให้มีขนาดใหญ่ยักษ์ มันฝรั่งทอดชิ้นใหญ่ หรือน้ำอัดลมแก้วยักษ์สามารถทำให้คุณบริโภคแคลอรี่เกินความจำเป็น นอกจากนี้ ไขมันทรานและน้ำตาลในอาหารฟาสต์ฟู้ดยังกระตุ้นสมองให้ปล่อยโดปามีนทำให้คุณติดและอยากกินมากขึ้น แม้ว่าร่างกายจะไม่ได้ต้องการจริงๆ
ผลลัพธ์คืออะไร หากคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดแค่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ร่างกายของคุณอาจสะสมแคลอรี่ส่วนเกินนับพันแคลอรี่ในแต่ละเดือนจากการวิจัย ผู้ที่บริโภคอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นโรคอ้วนสูงกว่าผู้ที่กินอาหารจากธรรมชาติถึง สอง เท่า โรคอ้วนไม่เพียงทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในรูปร่าง แต่ยังเป็นประตูสู่ปัญหาสุขภาพมากมาย เช่น เบาหวาน โรคหัวใจ และอาการปวดข้อ ซึ่งเราจะสำรวจในส่วนต่อไป
แล้วจะหลีกเลี่ยงกับดักของน้ำหนักที่เพิ่มจากอาหารฟาสต์ฟู้ดได้อย่างไร อย่ากังวล คุณไม่จำเป็นต้องเลิกกินมันฝรั่งทอดที่ชอบไปเลย แต่ต้องควบคุมมัน ขั้นตอนที่หนึ่ง ลดความถี่ในการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเหลือเพียงหนึ่งครั้งทุกสองสัปดาห์ แทนที่จะกินทุกวันหรือทุกสัปดาห์ ขั้นตอนที่สอง เลือกขนาดเล็กกว่า เช่น สั่งแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแทนชุดใหญ่ ขั้นตอนที่สาม เสริมด้วยผักใบเขียวหรือผลไม้เพื่อเพิ่มใยอาหาร ช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้น และลดแคลอรี่ที่บริโภค ขั้นตอนที่สี่ ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม น้ำโคลาขนาดใหญ่ หนึ่งแก้วอาจมีถึง สามร้อย แคลอรี่ เทียบเท่าข้าว หนึ่ง จานเต็ม ลองเช็คดู สัปดาห์นี้คุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไปกี่ครั้งแล้ว แสดงความคิดเห็นและแชร์นิสัยของคุณ เราจะแนะนำวิธีปรับปรุงให้ทันที
สิ่งสำคัญที่สุดคือฟังร่างกายของคุณ เมื่อคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ด ลองถามตัวเองว่าอาหารนี้ดีต่อฉันจริงๆ หรือเปล่า แค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆ คุณก็สามารถปกป้องรูปร่างและสุขภาพจากวงจรของโรคอ้วนได้ แต่การเพิ่มน้ำหนักเป็นเพียงจุดเริ่มต้น อาหารฟาสต์ฟู้ดจะทำร้ายหัวใจของคุณได้อย่างไร ติดตามต่อเพื่อค้นพบอันตรายต่อไป
คุณเคยคิดไหมว่าไก่ทอดกรอบชิ้นหนึ่ง หรือแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนาอาจทำให้หัวใจของคุณทำงานหนักเกินไป อาหารฟาสต์ฟู้ดไม่เพียงเป็นศัตรูของเอวคุณ แต่ยังเป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด เครื่องจักรสำคัญที่ทำให้คุณมีชีวิตในแต่ละวัน มาดูกันว่าทำไมอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้ถึงทำให้คุณเข้าใกล้ปัญหาร้ายแรง เช่น ความดันโลหิตสูง หัวใจวาย หรือแม้กระทั่งโรคหลอดเลือดสมอง
อาหารฟาสต์ฟู้ดมักมีปริมาณเกลือโซเดียม สูงมาก บางครั้งเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการรายวันของร่างกายในมื้อเดียว ตัวอย่างเช่น ชุดแฮมเบอร์เกอร์และมันฝรั่งทอดขนาดใหญ่อาจมีโซเดียมถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ในขณะที่ร่างกายต้องการเพียงประมาณ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม ต่อวัน เกลือทำให้อาหารอร่อยขึ้นและเก็บได้นานขึ้น แต่เมื่อบริโภคมากเกินไป มันจะเพิ่มแรงดันในหลอดเลือด ทำให้หัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะนำไปสู่ความดันโลหิตสูงนักฆ่าเงียบที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ
ไม่เพียงแค่เกลือ อาหารฟาสต์ฟู้ดยังมีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานตัวการที่ทำให้หลอดเลือดอุดตัน ไขมันทราน ซึ่งมักพบในน้ำมันที่ใช้ทอดซ้ำหรือมาการีน จะเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และลดคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ผลลัพธ์คืออะไร คราบพลักสะสมในหลอดเลือด ขัดขวางการไหลเวียนของเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมอง การวิจัยจากวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์ระบุว่าการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดมากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินน้อย
ทำไมคุณต้องกังวล เพราะหัวใจไม่ใช่เครื่องจักรที่ทำงานได้ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อคุณยังหนุ่ม คุณอาจไม่รู้สึกถึงผลกระทบทันที แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ เหล่านี้จะสะสมไปตามกาลเวลา ทำให้คุณเผชิญความเสี่ยงใหญ่เมื่อเข้าสู่วัยกลางคน โดยเฉพาะถ้าคุณมีนิสัยกินอาหารฟาสต์ฟู้ดตอนดึกหรือใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่ง ความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
แล้วจะปกป้องหัวใจจากพายุของอาหารฟาสต์ฟู้ดได้อย่างไร อย่าตื่นตระหนก คุณสามารถควบคุมได้ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านข้อมูลโภชนาการบนบรรจุภัณฑ์หรือเมนูอย่างละเอียด เลือกเมนูที่มีโซเดียมต่ำกว่า ห้าร้อย มิลลิกรัม และหลีกเลี่ยงอาหารทอดที่มีน้ำมันมาก ขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนน้ำอัดลมหรือชานมเป็นน้ำเปล่าหรือชาไม่หวานเพื่อลดแคลอรี่และโซเดียมส่วนเกิน ขั้นตอนที่สาม เพิ่มอาหารที่อุดมด้วยโพแทสเซียม เช่น กล้วย มันหวาน หรือผักใบเขียว โพแทสเซียมช่วยปรับสมดุลโซเดียม และลดแรงดันต่อหัวใจ ขั้นตอนที่ สี่ ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน แม้จะเป็นแค่การเดินเร็ว เพื่อเสริมสร้างสุขภาพหัวใจ ลองท้าทายตัวเอง วันนี้คุณสามารถตัดอาหารฟาสต์ฟู้ดออกหนึ่งเมนูและแทนที่ด้วยเมนูเพื่อสุขภาพได้ไหม แชร์ตัวเลือกของคุณในความคิดเห็น เราอยากรู้
จงจำไว้ว่าทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับอาหารคือคะแนนเสียงเพื่อสุขภาพหัวใจของคุณ แค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆ คุณก็สามารถลดความเสี่ยงและมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้นได้ แต่การทำร้ายหัวใจจะเป็นเพียงจุดจบของอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือไม่ ต่อไป เราจะสำรวจว่ามันทำให้เกิดความผิดปกติของระดับน้ำตาลในเลือดและผลักคุณให้เข้าใกล้โรคเบาหวานได้อย่างไร อย่าพลาด
คุณเพิ่งกินพิซซ่าร้อนๆ หรือมันฝรั่งทอดกรอบถุงหนึ่ง ความรู้สึกอิ่มเอมนั้นช่างน่าพึงพอใจ แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา คุณเริ่มรู้สึกท้องอืด ท้องผูก หรือแม้กระทั่งไม่สบายตัว นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาหารฟาสต์ฟู้ดแม้จะอร่อย แต่เป็นตัวการที่ทำให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติ ทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณต้องทำงานหนักกว่าปกติ มาดูกันว่าทำไมอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้ถึงทำให้คุณเผชิญกับปัญหาน่ารำคาญ เช่น ท้องอืด ท้องผูก หรือแม้กระทั่งโรคที่ร้ายแรงกว่า
อาหารฟาสต์ฟู้ดมักมีใยอาหารน้อยมาก ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่น ตัวอย่างเช่น แฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปมีใยอาหารเพียง หนึ่งถึงสอง กรัม ในขณะที่ร่างกายต้องการ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวัน แต่กลับเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวและโซเดียม ซึ่งทำให้การย่อยอาหารช้าลงและกดดันกระเพาะอาหาร ปริมาณโซเดียมสูง เช่น ในมันฝรั่งทอดหรือน้ำจิ้ม อาจดูดน้ำออกจากลำไส้ ทำให้อุจจาระแข็งและท้องผูกนอกจากนี้อาหารทอดที่มีน้ำมันมากมักย่อยยาก ทำให้กระเพาะอาหารต้องหลั่งกรดมากขึ้น ส่งผลให้รู้สึกท้องอืดหรือแสบร้อน
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล ระบบย่อยอาหารไม่เพียงช่วยดูดซึมสารอาหาร แต่ยังเป็นเกราะป้องกันสุขภาพโดยรวม เมื่อการย่อยอาหารผิดปกติ คุณไม่เพียงรู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังเสี่ยงต่อโรคที่ร้ายแรงกว่า อาหารที่มีใยอาหารต่ำ และไขมันสูงจากอาหารฟาสต์ฟู้ดเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคถุงผนังลำไส้อักเสบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาวะที่ทำให้ปวดท้องรุนแรงและอาจต้องผ่าตัด ท้องผูกที่ยาวนานยังอาจนำไปสู่โรคริดสีดวงทวาร ทำให้คุณเจ็บปวดและไม่สะดวกในชีวิตประจำวัน
แล้วจะปกป้องระบบย่อยอาหารจากการโจมตีของอาหารฟาสต์ฟู้ดได้อย่างไร อย่ากังวล คุณสามารถปรับปรุงได้จากนิสัยเล็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง หากต้องกินอาหารฟาสต์ฟู้ด ให้เพิ่มผักใบเขียวหรือสลัดในมื้ออาหารเพื่อเพิ่มใยอาหาร ตัวอย่างเช่น แทนที่จะกินแค่เบอร์เกอร์ ให้สั่งจานผักรวมด้วย ขั้นตอนที่สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อย สอง ลิตรต่อวัน เพื่อช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวและป้องกันท้องผูกขั้นตอนที่สาม เสริมอาหารที่มีใยอาหารสูงในมื้ออื่นของวัน เช่น ข้าวโอ๊ต แอปเปิล หรือบนอกโคลี เพื่อชดเชยการขาดจากอาหารฟาสต์ฟู้ด ขั้นตอนที่สี่ หลีกเลี่ยงการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดดึกเกินไป เพราะกระเพาะอาหารต้องการเวลาพักผ่อนในตอนกลางคืน ลองเช็คดูวันนี้คุณกินผักผลไม้ไปเท่าไหร่ แชร์ในความคิดเห็นและบอกเราว่าคุณจะเพิ่มใยอาหารได้อย่างไร
จงจำไว้ว่าระบบย่อยอาหารที่แข็งแรงคือรากฐานของร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังงาน แค่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ คุณก็สามารถบอกลาท้องอืดและท้องผูกได้ แต่การรบกวนกระเพาะอาหารจะเป็นเพียงผลกระทบของอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือไม่ ต่อไปเราจะสำรวจว่ามันส่งผลต่ออารมณ์ ทำให้คุณรู้สึกเศร้าหรือซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น อย่าพลาด
คุณเคยรู้สึกเศร้า หงุดหงิด หรือขาดพลังงานหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือไม่ นั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว อาหารฟาสต์ฟู้ดไม่เพียงทำร้ายร่างกาย แต่ยังส่งผลเสียต่ออารมณ์ ทำให้คุณตกอยู่ในภาวะวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น มาดูกันว่าทำไมอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้ถึงทำให้คุณสูญเสียรอยยิ้ม
อาหารฟาสต์ฟู้ดมักขาดสารอาหารสำคัญ เช่น วิตามิน บี โอเมก้า สาม และแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมวีรบุรุษ ที่ช่วยสมองผลิตเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สร้างความรู้สึกมีความสุข แต่กลับเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวและน้ำตาลกลั่น ซึ่งรบกวนสมดุลเคมีในสมอง จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ผู้ที่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าสูงกว่าผู้ที่กินอาหารที่มีผักและปลามากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลในอาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน ทำให้อารมณ์ของคุณขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะ
ทำไมคุณต้องใส่ใจ อารมณ์ส่งผลต่อทุกด้านของชีวิต ตั้งแต่การทำงานความสัมพันธ์ ไปจนถึงสุขภาพโดยรวม หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ หรือขาดความสนใจหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ด นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังร้องขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในชีวิตที่วุ่นวาย การพึ่งพาอาหารฟาสต์ฟู้ดอาจสร้างวงจร กินเพื่อรู้สึกสบาย แต่กลับยิ่งเครียดมากขึ้น
แล้วจะปกป้องอารมณ์จากอันตรายของอาหารฟาสต์ฟู้ดได้อย่างไร อย่ากังวล คุณสามารถปรับปรุงได้ตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลดความถี่ในการกินอาหารฟาสต์ฟู้ด และแทนที่ด้วยอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า สาม เช่น ปลาแซลมอน เมล็ดเจีย หรือวอลนัท ขั้นตอนที่ สอง เสริมผลไม้สด เช่น กล้วยหรือส้ม ซึ่งมีวิตามิน บี และแร่ธาตุที่ช่วยปรับปรุงอารมณ์ ขั้นตอนที่ สาม ใช้เวลา สิบ นาทีต่อวันเพื่อผ่อนคลาย เช่น นั่งสมาธิหรือเดินเล่น เพื่อลดความเครียด ขั้นตอนที่ สี่ หากต้องกินอาหารฟาสต์ฟู้ด เลือกเมนูที่มีน้ำตาลน้อย เช่น สลัดไก่ย่างแทนเค้ก ท้าทายตัวเองสัปดาห์นี้ คุณสามารถแทนที่มื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยเมนูที่ทำเอง เพื่ออารมณ์ที่ดีได้หรือไม่ แชร์เมนูของคุณในความคิดเห็น
จงจำไว้ว่าจิตใจที่เบิกบานเริ่มต้นจากการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำให้คุณเหนื่อยล้ามากกว่าที่คิดต่อไป เราจะสำรวจว่าทำไมมันถึงทำให้ร่างกายคุณหมดแรง
คุณเคยรู้สึกว่าร่างกายเหมือนถูกดูดพลังงานออกไปหลังจากกินไก่ทอดหรือน้ำอัดลมแก้วใหญ่หรือไม่ นั่นไม่ใช่เพราะคุณทำงานหนักเกินไป แต่เป็นเพราะอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ทำให้คุณเหนื่อยล้า อาหารสะดวกซื้อเหล่านี้อาจให้พลังงานทันที แต่ทำให้คุณหมดแรงอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าทำไมอาหารฟาสต์ฟู้ดถึงเปลี่ยนคุณจากคนที่มีชีวิตชีวาให้กลายเป็นคนเฉื่อยชาในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง
อาหารฟาสต์ฟู้ดมีน้ำตาลกลั่นและคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวจำนวนมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นแล้วลดลงอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่ายอดน้ำตาลหุบน้ำตาล ทำให้ร่างกายคุณรู้สึกเหนื่อยล้า ขาดสมาธิ ตัวอย่างเช่น ชานมแก้วใหญ่หนึ่งแก้วอาจมีน้ำตาลถึง ห้าสิบ กรัม เทียบเท่าน้ำตาล สิบสอง ช้อนชา ทำให้เกิดพลังงานชั่วคราว แล้วทิ้งให้คุณเฉื่อยชานอกจากนี้อาหารฟาสต์ฟู้ดยังขาดวิตามิน เช่น ธาตุเหล็ก วิตามินดี และแมกนีเซียม ซึ่งช่วยรักษาพลังงานที่ยั่งยืนจากวารสารโภชนาการอังกฤษ อาหารที่อุดมด้วยอาหารฟาสต์ฟู้ดลดประสิทธิภาพการทำงานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความเหนื่อยล้าเรื้อรัง
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ความเหนื่อยล้าไม่เพียงทำให้คุณเฉื่อยชา แต่ยังส่งผลต่อประสิทธิภาพ ความคิดสร้างสรรค์ และคุณภาพชีวิต หากคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นมื้อกลางวันบ่อยๆ คุณอาจรู้สึกง่วง หรือขาดแรงจูงใจในช่วงบ่าย ในระยะยาว อาจนำไปสู่ความอ่อนล้าเรื้อรัง ทำให้คุณสนุกกับชีวิตได้ยากขึ้น
แล้วจะเอาชนะความเหนื่อยล้าจากอาหารฟาสต์ฟู้ดได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มได้ทันที ขั้นตอนที่หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นน้ำเปล่าหรือสมูทตี้ผลไม้ธรรมชาติเพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของน้ำตาลในเลือด ขั้นตอนที่สอง เลือกอาหารที่มีโปรตีนและใยอาหารสูง เช่น ไข่ต้มหรือถั่ว เพื่อรักษาพลังงานที่ยาวนาน ขั้นตอนที่สาม กินของว่างเป็นถั่วหรือผลไม้แทนบิสกิตหรือมันฝรั่งทอด ขั้นตอนที่สี่ นอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว ลองเช็คดูวันนี้คุณดื่มน้ำไปเท่าไหร่ แชร์ในความคิดเห็นและบอกเราว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรเพื่อเพิ่มพลังงาน
ร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังงานคือกุญแจสู่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดจะส่งผลต่อความสามารถในการสืบพันธุ์ของคุณหรือไม่ ติดตามต่อไป
คุณอาจแปลกใจเมื่อรู้ว่าพิซซ่าที่คุณชอบหรือน้ำอัดลมที่ดื่มทุกวันอาจส่งผลต่อความสามารถในการสืบพันธุ์ อาหารฟาสต์ฟู้ดไม่เพียงทำร้ายร่างกาย แต่ยังขัดขวางความฝันในการสร้างครอบครัวของคุณ มาดูกันว่าทำไมอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้ถึงมีความเสี่ยงต่อสุขภาพการสืบพันธุ์
อาหารฟาสต์ฟู้ดมักมีสารเคมี เช่น ฟทาเลต สารสังเคราะห์ที่ใช้ในบรรจุภัณฑ์อาหารและดีไว้ปรุงอาหาร ฟทาเลตสามารถปนเปื้อนในอาหาร โดยเฉพาะเมื่ออาหารถูกเก็บในกล่องพลาสติกหรือกระดาษกันน้ำ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน พบว่าผู้ที่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นประจำมีระดับฟทาเลตในเลือดสูงกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของฮอร์โมนและลดความสามารถในการตั้งครรภ์ ในผู้ชาย สารนี้อาจลดคุณภาพของอสุจิ ในขณะที่ในผู้หญิง มันทำให้รอบประจำเดือนผิดปกติ นอกจากนี้ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและน้ำตาลสูงจากอาหารฟาสต์ฟู้ดทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ส่งผลต่อฮอร์โมนการสืบพันธุ์
ทำไมคุณต้องกังวล ความสามารถในการสืบพันธุ์เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับความสุขของครอบครัว และนิสัยการกินในวันนี้อาจส่งผลในระยะยาว โดยเฉพาะเด็กที่สัมผัสฟทาเลสผ่านอาหารฟาสต์ฟู้ดมีความเสี่ยงต่อความผิดปกติในการเรียนรู้และพฤติกรรม จากวารสารสุขภาพสิ่งแวดล้อม
แล้วจะปกป้องความสามารถในการสืบพันธุ์ได้อย่างไร คุณสามารถลงมือได้ทันที ขั้นตอนที่หนึ่ง ลดการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์พลาสติก หรือกระดาษกันน้ำ เลือกกินที่ร้านหรือทำอาหารเอง ขั้นตอนที่สอง เพิ่มอาหารที่อุดมด้วยสังกะสีและโฟเลต เช่น ผักโขมหรืออาหารทะเล เพื่อสนับสนุนสุขภาพการสืบพันธุ์ ขั้นตอนที่สาม ดื่มน้ำจากขวดแก้ว หรือสแตนเลสแทนขวดพลาสติก ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสุขภาพเป็นประจำเพื่อตรวจพบปัญหาแต่เนิ่น ท้าทายตัวเองสัปดาห์นี้ คุณสามารถทำอาหารที่บ้านแทนการสั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดได้หรือไม่ แชร์เมนูของคุณในความคิดเห็น
การปกป้องความสามารถในการสืบพันธุ์คือการลงทุนเพื่ออนาคต แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำร้ายรอยยิ้มของคุณได้ต่อไป เราจะสำรวจอันตรายต่อสุขภาพฟัน
การจิบน้ำอัดลมเย็นๆ หรือกินบิสกิตกรอบอาจทำให้คุณเพลิดเพลิน แต่คุณรู้ไหมว่ามันกำลังทำลายรอยยิ้มของคุณอย่างเงียบๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดไม่เพียงส่งผลต่อร่างกาย แต่ยังเป็นศัตรูของสุขภาพฟัน ทำให้คุณเสี่ยงต่อฟันผุและโรคเหงือก มาดูกันว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงทำให้คุณต้องไปหาหมอฟันบ่อยขึ้น
อาหารฟาสต์ฟู้ด โดยเฉพาะน้ำอัดลม ขนมหวาน และมันฝรั่งทอด มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตกลั่นสูง สารเหล่านี้เป็นอาหารที่แบคทีเรียในปากชื่นชอบ สร้างกรดที่กัดกร่อนเคลือบฟัน ตัวอย่างเช่น น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องอาจมีน้ำตาล สามสิบเก้ากรัม เทียบเท่าน้ำตาล สิบ ช้อนชา ทำให้ความเป็นกรดในปากเพิ่มขึ้นภายใน สามสิบ นาทีหลังดื่ม นอกจากนี้อาหารทอดที่ติดฟัน เช่น บิสกิตหรือมันฝรั่งทอด สร้างสภาพแวดล้อมให้แบคทีเรียเจริญเติบโต นำไปสู่คราบพลัคและเหงือกอักเสบ จากสมาคมทันตแพทย์อเมริกัน ผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมทุกวันมีความเสี่ยงฟันผุสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทำไมคุณต้องใส่ใจ สุขภาพฟันไม่เพียงส่งผลต่อรูปลักษณ์ แต่ยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยรวม ฟันผุและโรคเหงือกอาจทำให้เจ็บปวด เคี้ยวยาก และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเมื่อแบคทีเรียจากปากเข้าสู่กระแสเลือด
แล้วจะปกป้องรอยยิ้มได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มได้ทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลดน้ำอัดลมและของว่างที่มีน้ำตาลสูง แทนที่ด้วยน้ำเปล่าหรือชาไม่หวาน ขั้นตอนที่ สอง แปรงฟันอย่างน้อย สอง ครั้งต่อวัน และใช้ไหมขัดฟันเพื่อกำจัดคราบพลัค ขั้นตอนที่ สาม เคี้ยวหมากฝรั่งปราศจากน้ำตาลหลังกินอาหารเพื่อกระตุ้นน้ำลาย ซึ่งช่วยลดกรด ขั้นตอนที่ สี่ ไปหาหมอฟันทุก หก เดือนเพื่อตรวจสุขภาพ ลองเช็คดูวันนี้คุณแปรงฟันกี่ครั้ง แชร์นิสัยของคุณในความคิดเห็น
รอยยิ้มที่สดใสเริ่มต้นจากสุขภาพฟันที่ดี แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำให้ข้อต่อของคุณเจ็บปวดได้ ติดตามต่อไป
คุณเคยรู้สึกปวดเข่าหรือสะโพกหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ดมาเป็นเวลานานหรือไม่ นั่นไม่ใช่เพราะอายุ แต่เป็นเพราะอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้กำลังทำร้ายระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อของคุณ อาหารฟาสต์ฟู้ดอาจเพิ่มแรงกดบนข้อต่อ นำไปสู่ความเจ็บปวดและการเสื่อมสภาพก่อนวัย มาดูกันว่าทำไมคุณต้องปกป้องข้อต่อตั้งแต่วันนี้
อาหารฟาสต์ฟู้ดมีไขมันอิ่มตัวและแคลอรี่สูง ทำให้ง่ายต่อการเพิ่มน้ำหนักและเป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่เพิ่มแรงกดบนข้อต่อที่รับน้ำหนัก เช่น เข่าและสะโพก จากการวิจัย น้ำหนักส่วนเกินทุก ห้า กิโลกรัม เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคข้อเข่าเสื่อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ไขมันอิ่มตัวในอาหารฟาสต์ฟู้ดก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ทำลายกระดูกอ่อนและกระดูก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ภาวะนี้อาจรุนแรงขึ้น นำไปสู่ความเจ็บปวดข้อต่อเรื้อรัง หรือความเสี่ยงต่อกระดูกหัก
ทำไมคุณต้องกังวล ข้อต่อที่แข็งแรงคือกุญแจสู่ความคล่องตัวและความเป็นอิสระเมื่ออายุมากขึ้น หากคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยและขยับตัวน้อย คุณกำลังทำให้ข้อต่อร้องขอความช่วยเหลือก่อนเวลาอันควร
แล้วจะปกป้องระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อได้อย่างไร คุณสามารถลงมือได้ทันที ขั้นตอนที่หนึ่ง ลดความถี่ในการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดและเลือกอาหารต้านการอักเสบ เช่น ปลาที่มีไขมันหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ขั้นตอนที่สอง รักษาน้ำหนักให้เหมาะสม โดยควบคุมขนาดอาหาร ขั้นตอนที่สาม ออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะหรือเดิน เพื่อเสริมความแข็งแรงของข้อต่อ ขั้นตอนที่สี่ เสริมแคลเซียมและวิตามินดีจากนมหรือผักใบเขียวเพื่อบำรุงกระดูก ท้าทายตัวเอง วันนี้คุณสามารถเดิน สิบห้า นาทีได้หรือไม่ แชร์ในความคิดเห็น
ข้อต่อที่แข็งแรงช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังส่งผลต่อการหายใจของคุณได้ติดตามต่อไป
คุณคิดหรือไม่ว่ามันฝรั่งทอดหรือแฮมเบอร์เกอร์อาจทำให้คุณหายใจลำบาก ฟังดูแปลก แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด มาดูกันว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงทำร้ายปอดของคุณ
อาหารฟาสต์ฟู้ดมีไขมันอิ่มตัวและเกลือสูง ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย รวมถึงทางเดินหายใจ เด็กและผู้หญิงที่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงต่อโรคหอบหืดสูงขึ้น ส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มน้ำหนักจากอาหารฟาสต์ฟู้ดยังลดความจุของปอด ทำให้คุณหายใจลำบาก นอกจากนี้สารกันบูดและสารเติมแต่งในอาหารฟาสต์ฟู้ดอาจกระตุ้นอาการแพ้ ทำให้ปัญหาการหายใจรุนแรงขึ้น
ทำไมคุณต้องใส่ใจ ปอดที่แข็งแรงคือรากฐานของชีวิตที่กระฉับกระเฉง ปัญหาการหายใจไม่เพียงทำให้รู้สึกไม่สบาย แต่ยังลดคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุ
แล้วจะปกป้องปอดได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มได้ทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลดอาหารฟาสต์ฟู้ดและเลือกอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซี เช่น ส้มหรือพริกหยวก เพื่อเสริมสุขภาพปอด ขั้นตอนที่ สอง หลีกเลี่ยงอาหารฟาสต์ฟู้ดในวันที่อากาศเป็นมลพิษ เพราะปอดต้องทำงานหนักขึ้น ขั้นตอนที่ สาม ฝึกหายใจลึกหรือฝึกโยคะเพื่อเพิ่มความจุปอด ขั้นตอนที่ สี่ รักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดเพื่อลดการระคายเคือง ลองเช็คดูวันนี้คุณกินผลไม้ไปเท่าไหร่ แชร์ในความคิดเห็น
ปอดที่แข็งแรงช่วยให้คุณหายใจได้ง่ายขึ้น แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำให้ผิวคุณร้องขอความช่วยเหลือติดตามต่อไป
คุณเคยสังเกตไหมว่าผิวคุณมีสิวมากขึ้นหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ด นั่นไม่ใช่เพราะสภาพอากาศ แต่เป็นเพราะอาหารสะดวกซื้อเหล่านี้กำลังทำร้ายผิวคุณ อาหารฟาสต์ฟู้ดอาจทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเพราะสิวและการแก่ก่อนวัย มาดูกันว่าทำไม
อาหารฟาสต์ฟู้ดมีไขมันอิ่มตัว น้ำตาล และคาร์โบไฮเดรตกลั่นจำนวนมาก ทำให้ผิวผลิตน้ำมันมากขึ้น และกระตุ้นฮอร์โมนที่ก่อให้เกิดสิว เช่น คอร์ติซอล ตัวอย่างเช่น มันฝรั่งทอดจานใหญ่หนึ่งจานอาจมีไขมันอิ่มตัว ยี่สิบห้ากรัม ซึ่งอุดตันรูขุมขน นอกจากนี้ การขาดวิตามิน เอ และ อี ในอาหารฟาสต์ฟู้ดลดความสามารถในการฟื้นฟูผิว นำไปสู่ริ้วรอยและผิวแห้ง จากวารสารผิวหนังอเมริกัน อาหารที่อุดมด้วยอาหารฟาสต์ฟู้ดเพิ่มความเสี่ยงต่อสิว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในวัยรุ่น
ทำไมคุณต้องใส่ใจ ผิวไม่เพียงเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ แต่ยังเป็นกระจกที่สะท้อนสุขภาพ สิว และการแก่ก่อนวัยอาจส่งผลต่อความมั่นใจและคุณภาพชีวิต
แล้วจะปกป้องผิวได้อย่างไร คุณสามารถลงมือได้ทันที ขั้นตอนที่หนึ่ง ลดอาหารฟาสต์ฟู้ดและเสริมอาหารที่อุดมด้วยวิตามิน เอ เช่น แครอทหรือฟักทอง ขั้นตอนที่สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ สอง ลิตรต่อวัน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิว ขั้นตอนที่สาม ล้างหน้าหลังกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเพื่อกำจัดน้ำมันส่วนเกิน ขั้นตอนที่สี่ ใช้ครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวจากความเสียหาย ท้าทายตัวเอง วันนี้คุณสามารถกินเมนูที่อุดมด้วยวิตามินได้หรือไม่ แชร์ในความคิดเห็น ผิวสวยเริ่มต้นจากการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่อาหารฟาสต์ฟู้ดยังทำร้ายความจำของคุณได้ ติดตามต่อไป
คุณเคยลืมที่วางกุญแจหรือมีสมาธิยากหลังจากกินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือไม่ อย่าคิดว่านั่นเป็นเพราะความวุ่นวาย อาหารฟาสต์ฟู้ดสามารถทำให้ความจำเสื่อมและเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมอย่างเงียบๆ มาดูกันว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงทำร้ายสมองของคุณ
อาหารฟาสต์ฟู้ดมีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์จำนวนมาก ซึ่งทำลายเซลล์ประสาทและขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย อาหารที่อุดมด้วยอาหารฟาสต์ฟู้ดเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ สาม เท่าเมื่อเทียบกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพ น้ำตาลกลั่นในอาหารฟาสต์ฟู้ดยังก่อให้เกิดการอักเสบในสมอง ลดความสามารถในการเรียนรู้และจดจำ ตัวอย่างเช่น น้ำอัดลมแก้วใหญ่ หนึ่ง แก้วอาจมีน้ำตาล ห้าสิบ กรัม ทำให้เกิดความเครียดจากออกซิเดชันในสมอง
ทำไมคุณต้องกังวล สมองคือศูนย์บัญชาการของทุกกิจกรรม ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงความสัมพันธ์ การสูญเสียความจำไม่เพียงส่งผลต่อประสิทธิภาพ แต่ยังลดคุณภาพชีวิตเมื่ออายุมากขึ้น
แล้วจะปกป้องความจำได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มได้ทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลดอาหารฟาสต์ฟู้ดและเลือกอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า สาม เช่น ปลาซาดีนหรือเมล็ดแฟลก ขั้นตอนที่ สอง กินผักใบเขียวและผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มากขึ้น เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ขั้นตอนที่ สาม ฝึกสมองด้วยการอ่านหนังสือหรือแก้ปริศนา ขั้นตอนที่ สี่ นอนหลับให้เพียงพอเพื่อให้สมองฟื้นตัว ลองเช็คดู วันนี้คุณทำอะไรเพื่อปกป้องความจำ แชร์ในความคิดเห็น สมองที่เฉียบคมคือทรัพย์สินที่มีค่า ตอนนี้มาสรุปและลงมือทำกัน
เราเพิ่งผ่าน สิบสอง อันตรายร้ายแรงของอาหารฟาสต์ฟู้ด ตั้งแต่น้ำหนักเพิ่ม โรคหัวใจ ความผิดปกติของน้ำตาลในเลือด ไปจนถึงความจำเสื่อมและผิวเป็นสิว อาหารฟาสต์ฟู้ดอาจสะดวก แต่ราคาที่คุณต้องจ่ายเพื่อสุขภาพนั้นแพงเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องเลิกกินมันทั้งหมด แต่ต้องควบคุมมัน ทุกการเลือกอาหารคือก้าวสู่ร่างกายที่แข็งแรงและชีวิตที่สมบูรณ์ คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ แสดงความคิดเห็นและแชร์การเปลี่ยนแปลงที่คุณจะทำตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพทุกวัน ร่วมกัน เราจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น